สวัสดีครับพบกับอู่ต่อรถยกช่างเป็ดอีกตามเคยนะครับ วันนี้เราพามาดู สี่ ประตูนะครับกำลังประกอบนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้ขึ้นหางแล้วนะครับ ก็หางเสร็จเรียบร้อยพ่นสีเป็นสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูเราทำสีชมพูให้ลูกค้านะครับ เรามาดูกันนะครับว่า สามหมื่นแปดพัน เราได้อะไรบ้างนะครับ เราก็ได้วิน หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ช้อนล้ออุปกรณ์เก็บกู้ทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็ทำ ที่ไว้อุปกรณ์ช้อนล้อให้เรียบร้อยนะครับ ที่ไว้อุปกรณ์ช้อนล้อให้เรียบร้อยนี่ครับสำหรับเราทำไว้ให้นะครับ แล้วก็เราก็ทางอู่เราตัดกระบะทำสีให้ลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้พร้อมเดินทางพรุ่งนี้นะครับ พร้อมเดินทางพรุ่งนี้นะครับ แล้วเรามาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากประกอบเสร็จก่อนจะเดินทางนะครับ วันนี้เราก็เร่งประกอบงานขึ้นให้ลูกค้านะครับ ก็ น่าจะรอสีแห้งนะครับตอนนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ติด ติดหางตัวนี้แล้วก็เราก็เดินทางได้นะครับ ท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ใครอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานแบบสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นสี่ประตูนะครับ เป็นสี่ประตูนะครับ ท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ งานสวยๆเนียนงานเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกลอกก็เป็นสีชมพูตัดเขียวนะครับนะครับนี่ครับอุปกรณ์เราให้ครบทุกอย่างนะครับ ก็มีอุปกรณ์ช้อนล้อนะครับ อุปกรณ์เก็บกู้ทุกอย่างนะครับ เราให้ครบทุกอย่างนะครับรูเราก็เจาะไว้ให้ลูกค้าทั้งหมดอยู่ที่ ห้ารูนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ พรุ่งนี้ก็ประกอบงานส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ามารอรับเอารถนะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ งานสวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ สีเราก็เป็นสีหยกนะครับผมนี่ครับเราให้ดูนะครับ เขียวหยกเลยนะครับทำสีให้ลูกค้าทุกจุดนะครับ ท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานนะครับในราคา สามหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด สี่ อู่ต่อรถยกช่างเป็ดนะครับ มีบริการนอกพื้นที่ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนนะครับ ก็สามารถ มีรถยกได้นะครับ พรุ่งนี้ก่อนอส่งงานลูกค้าเราประกอบเสร็จเราจะมาให้ ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะออกมาสวยขนาดไหนจะตัดสีได้สวยขนาดไหนนะครับ ก็ติดตามนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากวันนี้ ทางทีมงานเราก็เหนื่อยมามากพอแล้วนะครับ ก็ จะขอ อาบน้ำพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดูว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับเราให้ดูคร่าวๆ ก็เป็นเขียวตัดแดงนะครับ ผมเขียวตัดแดงหางสีชมพูนะครับรถยก ลูกค้านะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ